สวัสดี FC ช่อง chanin amulet ทุกคนครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยม ที่เราจะเล่าประวัติความเป็นมา แล้วก็บอกค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ สำหรับ EP ที่แล้วนะครับ เราก็ได้นำเสนอเหรียญเสมาเสือคาบแก้ว 99 ปี luang por pat วัดห้วยด้วนไปนะครับ EP ถัดมานะครับ เราเลยยังอยู่กับ luang por pat วัดห้วยด้วนเหมือนเดิมนะครับ แต่ เป็นเหรียญเสมา100ปีครับ นะเป็นที่ระลึกฉลองอายุครบ100ปีนะครับ ต้องบอกว่าต่อเนื่องกันเลยนะครับ ในปี 63 เนี่ย luang por pat ท่านมีอายุ 99 ปีนะครับ แล้วก็ถัดมาในปี 64 นะครับ เมื่อ 12 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ ท่านก็ มีอายุครบ 100 ปีนะครับ เป็นเกจิอายุยืน 100 ปี ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เลยนำเอาทั้ง2รุ่นนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึง รุ่น 99 ปีนะครับ จะพูดถึงเสมา100ปีเลยนะครับ แต่ว่าเอากล่อง มาเทียบให้ดูนะครับ แล้วก็ ตัวเหรียญนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไง เสร็จแล้วเราก็จะไป ลงรายละเอียดที่เสมา100ปีนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะไปดูความแตกต่าง แล้วก็เปรียบเทียบกันระหว่าง 99 ปีกับ100 ปีนะครับ ผม เล่าความเป็นมานะครับ ประวัติการจัดสร้างให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับเสมา100ปีนะครับ เหรียญเสมา100ปีเนี่ย ก็เป็นเหรียญที่ จัดสร้างขึ้นในวาระสำคัญ 2 วาระด้วยกันนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ ทั้ง การ ฉลองอายุครบ 100 ปีของ luang por pat ปุญญากาโมนะครับ ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา และเป็นการฉลองพัดยศนะครับ การเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ พระราชาคณะชั้นราชนะครับ ซึ่งหลวงพ่อท่านได้รับโปรดเกล้า จากในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ ให้ ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับ จึงทำให้ทีมงานของ ป๋อง สุพรรณ การันตีนะครับ แล้วก็เอ พุทธศิลป์นะครับ ได้ร่วมกันนะครับ เป็นสะพานบุญจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา เพื่อเปิด นะครับ ให้บุคคลทั่วไปได้บูชากันนะครับ แล้วก็นำรายได้เนี่ย ไป สมทบทุนนะครับ บริจาคแล้วก็ถวายให้กับหลวงพ่อนะครับ เพื่อทำนุบำรุงศาสนสถาน แล้วก็ รวมถึงโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับ รถพยาบาลนะครับ ที่หลวงพ่อท่าน ได้มีความเมตตานะครับ ที่จะ นำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะครับ รวมถึงสร้าง สาธารณประโยชน์ให้กับชาวอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ สำหรับใบรายการนะครับ แล้วก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยผมต้องบอกว่า ตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยนะครับ ในส่วนของเสมา100ปีนะครับ ว่า จัดสร้างเนื้อเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะว่ามันมีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเป็น รายการลุ้น ในรางปกตินะครับ รายการพิเศษ นะครับ รายการแจกพิเศษอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ ไม่ได้สร้างมาแค่เนื้อหลักๆที่เราเคยเห็นกันในการสร้าง วัตถุมงคลในสมัยก่อนนะครับ ที่จะสร้างออกมาประมาณ 4-5 เนื้อนะครับ แล้วก็แต่ละเนื้อก็จะมีจำนวนการสร้างชัดเจนนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยพระยุคใหม่นะครับ ได้มีการ ใส่รายละเอียดเข้าไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เนื้อทองแดงไม่ได้เป็นทองแดงอย่างเดียวนะครับ ก็มีทองแดงซาติน นะครับ มีงานหน้ากาก นะครับ หน้ากากอัลปาก้า หน้ากากลูกปืน นะครับ หน้ากากทองแดงนะครับ หน้ากากเงิน หน้ากากนวะนะครับ เป็นงานปะฉลุก็มีนะครับ ด้านหลังไม่เหมือนกันก็มี ทำให้เนื้อหนึ่งเนี่ย มีการฉีกออกไปหลายๆรูปแบบนะครับ ทำให้ ต้องบอกว่าหาข้อมูลจำนวนการจัดสร้างแต่ละแบบนี้ยากมากนะครับ ผมก็จะพยายามทำการบ้านแล้วก็หาข้อมูลมาคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของกล่องกันเลย นะ กล่องนะครับ จริงๆก็เป็นกล่องแนวตั้งเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ผมให้ดูด้านหลังก่อน นะเป็นกล่องพลาสติกเหมือนกัน เป็นแนวตั้งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าการพิมพ์นะครับ ตัวอักษรของกล่องเสมา100ปีเนี่ย จะพิมพ์ในแนวนอนนะครับ นี่นะครับ ก็มี แผ่นฟองน้ำสีแดงนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแกะซีลพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ลุ้นแบบมาใหม่ๆนี่นะฮะ เปิดเข้าไปก็จะเป็น เหรียญนะครับ เสมา100ปี ก็มีฟองน้ำอยู่ด้านล่างรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ ของ 99 ปีนะฮะ นะกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่เป็นแนวนอนแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ มีการ เขียนว่าเป็นที่ระลึกฉลองอายุครบ 100 ปีนะครับ เหรียญเสมา100 ปี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ จดจำรายละเอียดไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าของเก๊ นะครับ ก็ออกมาพร้อมของแท้เลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้น เพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ นี่เป็นตัวของกล่องนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมแกะเหรียญ นะครับ แกะเหรียญออกมาให้ดู นะเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับ โอเค กล่องนี้ผมเก็บไปเลยนะ เอาเหรียญมาเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ เหรียญปีติดกันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึง ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวซูม ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยก็เป็นทรงเสมาเหมือนกันเป๊ะนะครับเพียงแต่ว่า 99 ปีด้านล่างจะเป็นหัวเสือคาบแก้วนะครับก็ตอก หมายเลขนะครับด้านล่าง luang por pat นะครับแต่ของ เสมา100ปีนะครับตรงนี้เนี่ย นะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นลายเซ็นนะครับพระครูนิวิตปุญญากรนะครับ หรือ luang por pat นั่นเองนะฮะ แตกต่างกันนะครับ รายละเอียดที่เหลือก็เหมือนกันนะครับหูเหรียญไม่เจาะ นะครับด้านล่างของเสมา100ปีนะครับก็จะเป็น ลายนะครับลวดลายกนกนะครับ คล้ายๆกับเสมา8รอบนะครับ luang por pat นะครับปี2560นะฮะนี่นะฮะ โอเคพลิกไปด้านหลังนะครับ คล้ายๆกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันนะครับ ยันผมจำไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับ ด้านหลังที่เป็นยันก็จะแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันออกไปนะ นี่นะครับสำหรับเหรียญ100ปีจะมีการรันหมายเลขนะครับตอกหมายเลขที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ตอกเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับเราต้องเอียงอ่าน นะครับมีการตอกโค้ดนะครับ มีการตอกโค้ดอยู่1 2 3แล้วก็มีการตอกลอลิงนะครับตรง ด้านล่างอีกเป็น4จุด ครับรวมรันดัมเมอร์ก็เป็น5จุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายนะครับ เจาะจงเฉพาะเหรียญ100ปีอีกทีหนึ่งนะครับนี่ให้ดูความแตกต่างก่อน นะครับก็จะเป็นที่ระลึกนะครับอายุ99ปีแล้วก็อายุ100ปีนะครับ12พฤษภาคม63กับ12พฤษภาคม64ครับรายละเอียดที่เหลือก็คล้ายๆกันนะครับนี่คือความแตกต่าง ที่นำมาให้พวกเราได้เปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างเหรียญ99ปีกับเหรียญ100ปีนะฮะ รายละเอียดจะคล้ายกันนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเจาะจงเฉพาะเหรียญ100ปีนะครับขอเก็บ เหรียญ99ปีไปก่อน อีกหนึ่งอย่างนะที่น่าสนใจสำหรับเสมา100ปีก็คือด้านหลังจะมี2แบบนะครับ ด้านหน้าเป็น luang por pat นั่งสมาธิเต็มองค์ ด้าน หลังนะครับจะมีทั้งแบบเป็นหลังยันแบบเมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูนะครับแล้วก็เป็น หลัง พัดยศนะครับเพราะว่า วาระในการจัดสร้างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวาระมงคล2อย่างพร้อมกันนะครับทั้งเป็นวันครบรอบอายุ100ปีของ luang por pat แล้วก็ เป็นช่วงที่ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชนะครับ จากในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไป ส่องกล้องนะครับดูรายละเอียด ของเหรียญเสมา100ปีกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะให้กล้องโฟกัสนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปที่ นี่นะฮะ ก็จะเป็น ใช้ บล็อกพิมพ์คล้ายๆกับ 99 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นั่งสมาธิเต็มองค์นะ นี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ งานเป็นงานหน้ากากนะครับ หน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากปอกลูกปืนนะครับ ผมได้ถามคนที่ผมเช่ามานะครับ เขาบอกว่าเป็นหน้ากากลูกปืน ส่วนเนื้อเนี่ย เป็นเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ปกติเราจะเห็นทองฝาบาทเนี่ยเป็นสีคล้ายๆทองคำนะครับ น่าจะเป็นสีคล้ายๆสีเหลืองสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี่ย มวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยจะเป็น ทองฝาบาทออกลุ้งนะครับ มันคือ มีเหลือบเหลืองๆนิดๆ แต่ว่า พื้นผิวจะเป็นสีม่วงนะครับ ลุ้งม่วงๆเป็นหลักนะ นี่นะครับ ให้ดู ด้านล่างหลวงพ่อพัฒน์ก็จะเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อนะครับ ผิวเนี่ยผมพยายามจะเอียงให้ดูนะเนี่ย มันจะออก นะครับ ลุ้งๆม่วงๆเนี่ยนะครับ แต่ตัวเนื้อมวลสารเนื้อหามวลสารเนี่ย จะเป็นเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งนะฮะ ดูนะครับ มันจะออกเหลืองๆ น่าจะเป็นม่วงอมเหลืองดีกว่านะครับ มันจะเด่นไปทางม่วงมากกว่านะ นี่นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเหรียญจะมีการต่อโค้ด1โค้ดนะครับ เป็นตัวอักขระมินะครับ ในเม็ดงานะครับ เขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ คล้ายๆกับ โค้ดของเหรียญ8รอบนะครับ หลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ เหรียญนาคปก8รอบนะครับ เขี่ยพลิกไปด้านหลังนะครับ ไล่จากข้างบนมานะครับ ก็เป็นอักขระยันต์นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะคล้ายๆกับอักขระยันต์ของหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับ นะผมเรียกชื่อไม่ถูกจำไม่ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกที่มีการ ตอกโค้ดตอกเลขลงไปนะครับ ก็คือการ run number นะครับ เหรียญนี้หมายเลข3909นะครับ จะตอกเป็นแนวตั้งแล้วครับ ให้เราจะต้องเอียงเอียงอย่างเงี้ยอ่านนะครับ ถึงจะ เห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น โค้ด วอแหวนทอทหารวอแหวนทอธงทอทหารนะครับ ในเม็ดงาก็คือ มาจากคำว่าวัดธารทหารนั่นเองนะฮะ ตัวย่อของคำว่าวัดธารทหารนะครับ ขยับไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข100นะครับ เลขไทย100 100นะครับ คล้องกัน ของ 99 ปีก็จะเป็นเลข9 2ตัวนะครับ ถัดขึ้นมาข้างบนอีกนะครับ ก็จะเป็นโค้ดมิในเม็ดงานะครับ เหมือนด้านหน้าเหรียญนะฮะ ผมพยายามเอียงให้ได้แบบมุมสวยๆที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับ ผิวอมม่วงดูยากนิดนึงมันสะท้อนแสง เป็นโค้ดมิตัวที่2นะครับ ด้านหลังเหรียญแล้วก็สุดท้าย ด้านล่างนะครับ เป็นลอลิงนะฮะ นี่นะครับลอลิงที่มาจากคำว่ารายการลุ้นนั่นเองนะครับ ก็เหรียญชุดนี้เหรียญจัดอยู่ในชุดรายการลุ้นนั่นเองนะครับลุ้นในการ เช่ามาเป็นลังนะครับ นี่นะฮะ วันที่ก็จะลง 12 พฤษภาคม 2564 นะครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบ 100 ปีนั่นเองนะครับโอเค เรา ซูมออกมานะครับ ตามที่ผมได้บอกไปว่าด้านหลังเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสเช่าหาอีกแบบหนึ่งมาเนี่ยจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเดี๋ยวถ้า สามารถ เช่ามาได้ทั้ง2แบบก็จะนำมาเปรียบเทียบให้ชมเลยนะครับ ด้านหลังอีกแบบหนึ่งจะเป็นพัดยศนะครับพัดยศของ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ก็เป็นการฉลองอีกวาระหนึ่งคือการได้เลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับ ผิวจะเป็นทองฝาบาทผิวลุ้งนะครับชื่ออย่างเป็นทางการทองฝาบาทผิวลุ้ง มันจะออกเหลืองๆนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น ลุ้งม่วงๆนะครับประหลอด ครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นงานหน้ากากนะครับหน้ากากปอกลูกปืนนั่นเองนะครับนี่นะฮะ หน้ากากก็จะเป็น เนื้อหามวลสารผิวพรรณจะคล้ายๆกับปอกลูกปืนนะครับคือสีเหลืองๆหม่นๆนะครับ พยายามเอียงให้ดูหลายๆมุมนะฮะ โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวเหรียญเสมา100ปี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับศักราช 2564 ก็ต้องบอกว่าเป็นวาระมงคลมากๆนะครับเผลอแป๊บเดียวก็ อีกไม่กี่วันนะครับหลวงพ่อก็จะอายุ101ปีนะครับในวันที่12พฤษภาคม2565นี้ ท่านก็เป็นพระเกจิอายุยืนนะครับ อายุมากกว่า100ปีที่มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ คนนับถือศรัทธากันมากมายนะครับมากมายขึ้นทุกวันนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น นะครับความดี ความชอบที่ท่านได้ทำนะครับในการทำนุบำรุงพุทธศาสนาจึงทำให้ท่านได้ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ด้วยนะครับเป็นพระราชคณะชั้นราชนั่นเองนะฮะ โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะฮะ ก็คลิปหน้าจะเป็น วัตถุมงคลหรือว่าเหรียญรุ่นไหนนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ